ผม มันลงไปถึงลูกหลานเราแล้วความมีจิตศรัทธาที่อยากจะเฮ้ยสักครั้งหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย มาแสดง จิตศรัทธาต่อคุณย่าโมเราก็เป็นปีที่ผมเห็นว่าเอ้ยมัน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมงานย่าโมเราก็จัดใหญ่กว่าเดิมด้วยถ้าพี่น้องมีโอกาสไปที่จังหวัดก็จะเห็นได้เหมือนกันว่าก็จัดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันครับ อีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องครับ เมื่อวาน ท่านนายกเศรษฐาทวีสินและ คณะรัฐมนตรีหลายท่าน ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ท่านก็เดินทางไปตั้งแต่อำเภอคงมาพิมาย แล้วก็ไปที่ ปักธงชัยแล้วก็ไปที่ เขาเขื่อนลั่น วัตถุประสงค์คือท่านอยากจะมาดูความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนของคนจังหวัดนครศรีมา ส่วนผมที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านที่อำเภอพิมายที่บริเวณเขื่อนพิมายครับผมเชิญท่านนายกมาเพื่อจะให้ท่านมาดูว่า อำเภอชุมพวงและอำเภอพิมายมันเชื่อมต่อกันด้วยแม่น้ำสายหนึ่ง ที่ใหญ่ แล้วก็มีปัญหาเรื่องบางปีก็น้ำท่วมบางปีก็น้ำแล้ง ท่านนายกก็เลยให้ความกรุณาเยี่ยมลงที่ อำเภอพิมายแต่ท่านไม่ได้มาคนเดียวครับ ท่านหิ้ว ท่านสุริยะจุนเรื่องลุงเรื่องกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาด้วย ท่านเชิญ ท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาด้วย และที่เป็นอำเภอพิมายก็เป็นอำเภอท่องเที่ยวก็เชิญท่านรัฐมนตรีสุดาวันหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาด้วย และก็ยังมีรัฐมนตรี ชัยยาพรหมารัฐมนตรีช่วยเกษตรมาด้วย รัฐมนตรีมณพรเจริญศรีก็มาด้วย รัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มาด้วยรัฐมนตรีถึง6ท่านกับนายกอีก1ท่านได้มาตรวจเยี่ยมดูความเดือดร้อนของพี่น้องอำเภอชุมพวงและอำเภอพิมาย ใจความหลักก็คือท่านอยากจะหาทางแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมและน้ำแล้ง ของเขตนี้ซึ่ง แก้ไขยังไม่ได้เรียบร้อยสักที ก็ได้มีข้อสั่งการไปที่กรมชลประทานครับให้เร่ง หาทาง แก้ไขของลุ่มแม่น้ำทุกลุ่มน้ำในจังหวัดนครศรีมาให้ได้ โดยเร็ว ก็ต้องขอบพระคุณท่านนายกที่ฝากลงมาพื้นที่ให้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง อยากจะบอกพี่น้องว่า ผมก็มีโอกาสได้หารือกับท่านสุริยะจุลเรื่องกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องพิมายชุมพวงที่เดินทาง ทำไงจะขยายถนนได้ก็อธิบายท่านถึงความเดือดร้อนมันเป็นฟันหลออยู่ก็อยากจะชวนท่านมาขับรถผ่านมาอำเภอชุมพวงสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน จะได้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องอำเภอชุมพวงอำเภอลำธเมนชัยอำเภอเมืองยางที่ผ่านเส้นทางนี้อยากให้มันถนนมันดีขึ้นกว่าเดิมครับ อนาคตก็จะอยากจะเชิญท่านมา ทีนี้พี่น้องครับ ครม.สัญจร จะมีที่จังหวัดนครราชสีมาเดือนมิถุนายนนะครับ การสัญจรของคณะรัฐมนตรีจะเป็นการสัญจรที่เอารัฐมนตรีทั้ง 30 กว่าคนเนี่ยครับมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา กระจายไปทุกอำเภอ มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องทุกอำเภอ แล้วก็ไปรวมแล้วก็แก้ไขให้อย่างเร่งด่วนให้ครับ ก็ผมก็หวังว่าวันนั้น ทางท่านนายอำเภอและทีมงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะคงจะรวบรวมปัญหานำเสนอคณะรัฐมนตรีหลายๆปัญหาจะได้ถูกแก้ไขโดยเร็วครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ถือว่าผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้มางาน วันฉลองวันแห่งชัยชนะ ท่านท้าวสุรนารีของพี่น้องชาวอำเภอชุมพวง ก็จะขอถือโอกาสนี้ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายของจังหวัดนครราชสีมาของพี่น้องอำเภอชุมพวง บุญบารมีของย่าโมย่าเหลือ ขอให้ช่วยคุ้มครองพี่น้องชาวอำเภอชุมพวง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศ